มันขึ้นมาสดๆเลยนะ
ถ้ามาสด
<laughs> ยังดิ้นอยู่เลย
ๆป้าไปทำอะไรอะคะ
ไม่เคยผมไม่เคยเห็น
เนี่ยสดๆจากทะเลค่ะ
นะ ก็เรียกปลาอะไรอะปลา
ปลาขี้ตั้งค่ะ
ปลาพวกปลาพวกปลาเดียวจ้าสดๆเลยจ้า
เออ
พี่ลองไปกินบ้างเหรอลูก
จ้า ปลาตัวนี้เหรอโอ้ที่ปลาปอนนี่
เจ้าช่วยเรานะ ไม่เนี่ยได้เดี๋ยวบอก
มาเรียบร้อยเลยจ้า
คือลูกโตเราวะแคบตั้งหมดเลยจ้ะ
เอามาพวกพวกมาแม่ค่ะ เรียบร้อยเลยจ้า มากันเลยค่ะร้อยเดียวจ้า ไหมคะร้อยร้อยนี่ วันสองโลสองสองวัน สอง สองโลสองสองร้อยยี่สิบบาทแกงส้มได้หม้อเติม ไหมคะ
เจ้ามาโลได้ครับ นั่น ยังไม่เนื้อนะคือปลาแรกเนี่ย ถึง เออตัวหมาโย่ยังกัดนะ
เอามาทุกนัดนะ
เออกำไรอ่ะนะ ยันกับมาเตียวนะ อ๋อครับครับครับดีดีเออใช่เลย
มันเป็นวิดีโอ
อืมอืมดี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  <laughs> ป้าหลอกเองหลอกข้ามหลอกลวงเออให้ตั้งกัน
อะไรมั่งจ๊ะ
อะไรอะ อ้าว ก็มา
รู้จักกันเด้อ เอ้รู้จักนี่ ม้วนมันกันไหนใจมึงเลย รู้จัก
สวยไหมคะ ไปไหมจ้าโลละห้าสิบบาทจ้า เอาถ่ายรูปเลยลูกบ่าวเอา
<laughs> เอาเลยครับ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ อืม
ไอ้บ้านเอ็ดว่าไก่ ไหมจ้า
ลงไปน้ำราคาแรกลงไปน้ำ
นี่โลร่อยนู่นโลแปดสิบ ตีสับมา ทำเองทำเองหมดเลยค่ะ จ้า จานเป็นมาถึง นู้นดอกน้ำล้างมือนู้นเดี๋ยวจานล้างมือ
อันนี้จ้าปลาขี้ตังจ้า
ปลาขี้ตัง
เอาได้รอยพี่น้อง เอารอยพี่น้องเอา
นี่ได้เลยมีใครมดมีท้องเรืออีก เนี่ยมันจะ
นี่มังคะน้องมาได้มด มีไม่เยอะ ไม่ไม่ใช่เกี่ยวร้อยหน่อย กุ้งเจ็ดสิบบาทค่ะ หกสิบบาท
ออกไหมคะ
ตัวเอฟเลยไหม ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
มาก
ตัวครึ่งโล
อู้ตัวใหญ่มากเลย
ป๊อปเลยจ้า
โอ้ตัวใหญ่
ตัว เจ็ดสิบบาทนะเจ็ดสิบบาท ทำผือมั้งคะ
ทำเบ็ดยาง
ลอยเยอะจ้าเลือกได้น้องตู้เสีย ปลาฟ้ากันโลสิบสองโลลอยจ้า เอาจ้ะค่ะ
เราต้องถ่าย อันนี้ปลาดุกทะเล เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจ้าร้อยเดียว
จ้าสแกนแล้วนะคะ
จ้าได้เอ็นบิวนี่
โอ้ยได้ไปสักตัวไหม
บอกใครได้เบียร์ทางนี้พี่
อืม
ดูไปไปไหนดีว่าเปลือก
เออ
มันเอาตั้งตัวเลยอ่ะ
มา
อืม
คุณยากพันเนียนี่พันเนียร้อยนี่ตัวเดียวพันเนียค่ะ เดียวมันร้อยว่าตัวใหญ่เหนือมันร้อย
เดี๋ยวคอยซื้อว่ากับข้าวเบอร์เต็มตู้อยู่เลย อยากกินรอบ
อืม
ต่อพรุ่งนี้เช้าเที่ยงจะไหมอ่ะทำช่างเที่ยงอยู่
ค่ะเดี๋ยวตีเก้าสี่สิบตัวอะไรพี่แมว
ไหนเอาเอาเอายัง
ลงมาต้นไหน
ไหน
เอามาจ้าเนี่ยกี่ร้อยเบนี่
เลือกเอาเอาส่วนไหนของมัน
เอาเอาตรงไหน
ส่วนกลางดีกว่านะ
เออเอา
เอาเลยเลยด้วย
นั่นเอากลางนั่นค่ะพี่
นี่ใช่ไหม
ค่ะกลาง
เออโอเคนั่นเธอกินกัน
เดี๋ยวเธอได้ก่อน
เออนั่นแหละเอาเลย
ซื้อเครื่องแข็งไปเลยไหมว่าดี
เครื่องแกงยังที่บ้าน
แกงเพชร
มีเลย
ของอ่ะนะ
ยังที่บ้าน น้ำมิดยังไม่เคยเครื่องแกง อะไรจ๊ะ
บอกไม่ก็เอาสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อเรื่องเดียวค่ะ
เขียนได้กันลอง
ได้จ้ะ
อืมเรียบร้อย
ได้จ้ะ
มาน้อยวันเกิน
อืมแกก็ลาออกมาอยู่นี่นะ
ตะเวนหากิน นี่
เลยค่ะ
ไปไป